และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือข้าวต้ม
วัตถุดิบของเราวันนี้คือข้าวต้ม
โอ้โห แม่งรอจนอืดเลยครับ
และเมนูของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือคำว่า
ถ้าความเผ็ดทำให้เธอร้องข้าวต้มร้อนๆ
พร้อม standby ปรบมือ
ยังไม่ออกเลย เหลืออีกสองคน
สีแดง คำว่า อุ๊ย
พี่ก็นี่เลยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยคำคนแก่ ถ้าความรักเหมือนอาหารฉันจะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวต้มทำพ่อเลย
โอเคครับและนี่คือเพลงตามสั่งครับ
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอพี่
อะไรอ่ะ
ถ่ายแล้วเหรอ
เอาแบบ energy ดูเป็น energy และนี่คือเพลงตามสั่งครับ
ทำไมวะ สูงแบบ
อ่ะเปิด
ตามมึงสไตล์มึงไง
งั้นน้าเปิดน้าลองเปิดดูเอาแบบ energy แบบเปิดมาปุ๊บทุกคนดีดเลย
โอ้ยเฮียไม่ได้คิดเฮียอะไรไม่รู้
แล้ววันนี้คู่หูไม่มาด้วยไง
วันนี้คู่หูเขาไม่มาด้วยอะไรนี่คือเพลงตามสั่ง เพลงตามสั่งวันนี้มาพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับที่ไม่น่าจะวนมาเจอกันแต่วนมาเจอกันอีกแล้วกับสายนี้อย่างรอบที่แล้วเป็นไนท์แต่รอบนี้มาเป็นเอฟกับกาย แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับเอฟบาวนี่ครับจากใส่นัวช่องบาวนี่นะครับผม
เอากล้องไหนพี่
เอา กล้องนี้
อ๋อกล้องนี้นะโอเค
เสียงแดง
สวัสดีครับ เราก็บ้ายอด้วยสวัสดีครับกายครับจากใส่นัวครับผม
เสียงปรบมือ รอบที่แล้วเป็นแก๊งคอเย็นวันนี้เป็นใส่นัวนะเคยดูใส่นัวไหม
ไม่ค่อยหลัง
หลังๆไม่ค่อยได้ดูใส่นัว
ไม่ค่อยได้ดูลูกดู
ลูกชายหรือลูกสาวที่ดู
ส่วนใหญ่เขาจะรวมๆกันดูแล้วสิ่งที่ได้มาก็ออกมาพฤติกรรมแบบนี้ครับ ดีหมดเลย
ดี
ใช่เขาจะดูพี่ๆว่าเวลาทำยูทูบเบอร์เวลาอินฟลูเอนเซอร์เขาจะทำกันยังไง
ใช่ใช่บางคนอยากเป็นสตรีมเมอร์เพราะว่าใส่นัวนะลูกเนี่ยแล้วปกติใส่นัวเนี่ยเคยแต่งเพลงกันไหมเล่นๆใน stream มีไหม
เคยแต่เอาเพลงอื่นมาแปลงเนื้อเพลง
งงไหมพี่งงไหม
งงใจงง
คือว่าผมก็ร้องได้แค่นี้แหละ
เขาเป็นปกติเขาเป็นอาชีพเขาเป็นสตรีมเมอร์ไงนี่เขาแปลงเพลงได้ขนาดนี้ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดา
พี่ใช้คำว่าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ว่าคือคนที่เขาไม่เข้าใจการแต่งเพลงหรือแปลงเพลงเนี่ยคือไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจนะแต่ถ้ามีความเข้าใจโดยที่เราไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรแล้วมีความเข้าใจพื้นฐานประมาณนี้โอเคนะ
ได้แล้วมันจะได้สิ่งใหม่ด้วยเพราะหลายๆคนเห็นที่แต่งเพลงแล้วแบบไม่ได้เก่งดนตรีแล้ว
ใช่
ได้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาใน YouTube
เช่นอูโน่เหล่าทองเงี้ย
เฮ้ยผมเคยดู คือก่อนมาผมทำกันบ้านนะดูมี playlist ขึ้นมาผมจิ้มอูโน่เหลาทองพี่เอฟดูคลิปอื่นพี่จะบอกสมองกูไหลแล้วตอนผมดูอูโน่สมองผมหลุดเลย ไม่ไหลอะ
ไม่ต้องมีสมอง
คือพี่เอฟแต่งอะไรผมไม่ชอบท่อนนี้
แล้ววันนี้เหมือนเดิมครับเราเบิกตัวเชฟกันก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเชฟเมเม่ครับผม
เป็นเชฟที่ วันนี้อดอยากขึ้นไปเรื่อย
ตัวบางไปเหรอ
เขาเป็นสาย healthy
เขาเป็นสาย healthy มันวิ่งมาราธอน 42 โล
วิ่งไงไม่ให้ดำวะ
8 โมงแล้วกำลังคุยกันเรื่อง
เขาบอกว่ามันมีเครื่องป้องกันในอยู่ครีมเกลือมันก็ทาได้
ใช่แล้วก็แบบมีครีมกันแดดซึ่งยี่ห้ออะไรนั้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยว
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ใช่
เลยถามว่าอันนี้จริงๆเทปมีสปอนกันแดด จะได้แบบเตรียมเข้า
และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือข้าวต้ม
วัตถุดิบของเราวันนี้คือข้าวต้ม
โอ้ยไม่รอจนอืดเลยครับ
และเมนูของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือคำว่าถ้าความเผ็ดทำให้เธอร้องข้าวต้มร้อนๆพร้อม standby
ถ้าความเผ็ดทำให้เธอร้องข้าวต้มร้อนๆ
พร้อม standby ปรบมือ
ใครกินข้าวต้มแล้วมันเผ็ดวะ
ไม่ใช่ความเผ็ดจากสิ่งอื่นอะ
สิ่งอื่น
ทำให้เธอร้อง
ความเผ็ดของชีวิตเราเป็นข้าวต้มร้อน ไม่เป่าเหรอ
เป่าก็ได้
แต่เราไม่ใช่พระเอกด้วยใช่ไหม
จริง ๆ ก็เป็นพระเอกได้เหมือนกัน
ไม่แต่บทน้องบอกเราเป็นพระรองนะพี่
ก็ได้เป็น
คือถ้าเราเป็นพระรองเนี่ยไม่ปอบนะ
เราทำไง
ไม่ทำเลยเลยก็ไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว
งั้นเปลี่ยนเป็นพระเอกอะ
โอเคโอเคปอบ
เราเป็นพระเอกเตรียมไปปอบเขาซึ่งพระเอกชื่อข้าวต้มนามสกุลร้อน
แม่ผมคิดอะไรอยู่วะ
ๆกติกายังไงกติกา
กติกาเดี๋ยวเราไปดูกติกากันดีกว่าค่ะทุกคน
กติกา ผู้เข้าแข่งขันจะต้องช่วยการแต่งเพลงตามสั่งจากวัตถุดิบหลัก วัตถุดิบรอง หรือ keyword บังคับ และเมนูหรือคอนเซปต์เพลงให้กลมกล่อม โดยจะมีการสุ่มลำดับในแต่ละรอบไป ในแต่ละรอบมีเวลาแต่งเพลงครั้งละ 1 นาที ผู้เข้าแข่งขันสามารถขอ challenge ได้ หากคิดว่าแต่งท่อนนั้นไม่ผ่าน ผู้ที่แพ้ในการ challenge จะถูกลงโทษ
เป็นไงเข้าใจไหม
มั้งได้อยู่พี่
เข้าใจ
ตามมึงเบิกโพ
พี่ผมถามเพิ่มนิดนึงคือ1 นาทีที่เราแต่งเรากินไปด้วยได้ไหม
มึงหิวกูถามมึงแล้วว่ามึงกินข้าวยัง
ไม่
ได้ค่ะเพราะเราไม่ให้ช้อนนะคะเพราะกลัวมีคน
อ๋อกินมือได้ไม่เป็นไรครับ
ยกจกได้
พี่ใช้มือจกได้จะไม่ถาม
เอางี้ไหมหิวข้าวหรือเปล่า
ไม่หิวไม่หิว
กินตอนนี้ได้
ไม่กินด้วยครับผมดื้อโทษที
แล้วมันถามทำไมวะ
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังดนตรีกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน
มาเพราะเชยอันนี้ intro ยาวหน่อยเพราะว่าคนอินดี้มันต้อง intro ยาว อันนี้คนแรกไปแล้ว
ฉันก็
ต่อไป
ไม่ตั้งใจ
จบ
ไกลไม่ได้ว่ะ
ผมชอบพี่ผมชอบ
อันนี้คือแบบว่าใส่ให้เข้าหัวล้างสมอง ให้ข้าวต้มเท
เฮ้ยดนตรีดีอ่ะ
โอเคค่ะแล้วให้พี่ลองจับคนแรกค่ะ
เปิดอ่ะมันจะต้องแบบว่านั่นไงแล้ว
ง่ายแล้วอย่างนี้ง่าย
ที่ผมเปลี่ยนกับลุงอะเพราะเหตุนี้แหละเหมือนสังหรณ์ใจมา
วัตถุดิบรองของเรานะคะ
นั่นคืออะไร
นั่นคืออะไร
วัตถุดิบรองของเรานะคะ นั่นก็คือคำว่าร้องค่ะ
อุ้ยท่อนแรกมาร้องไห้เลยอะท่อนต่อไปเราสมน้ำหน้าก่อนเลยแล้วเราค่อยดึงกลับมาว่าบอกแล้วใช่ไหม
เป็นพระรอง
ไม่เราเน้นซ้ำเติมก่อนให้คิดได้ฉันเตือนเธอแล้วนะสีดาทำไมเธอไม่ฟังนี่
นางเอกชื่อสีดาว
ไม่รู้ผมมั่วไปเลย ยากว่ะ
คำแค่คำว่าร้องใช่ไหม
intro ยาวอยู่
พี่แต่งว่า
ตอนนี้
แต่งว่าฉันมีข้าวต้มอุ่นมาแบบร้อนๆ
หยุดก่อน
ให้เธอได้ร้อง
โอเคได้ร้องร้องว่าเหี้ยอะไรร้อน
ร้อน
กูร้อนไปหมดแล้ว
เปล่าเดี๋ยวไม่เสร็จปิดเฉยๆอันนี้10
แต่ว่า10 วิแล้วนะคะ
วิไปแล้วเหรอ
เหลือ10 วิแล้วค่ะ
เหลือ10
แคบ
บ้าพี่ปอง10 วิ
ไม่ค่อยดีนะ
หมดเวลาค่ะ
เป็น1 นาทีที่จริงจังมากอ่ะไม่ต่อเวลาด้วยอ่ะ
วันนี้ไม่ต้อง
อย่างเงี้ย
แบบว่าเป็นผู้ประพันธ์ชั้นยอด
โอเค
ว่าเจ็บจนร้อนเธอก็จงร้องมันออกมา เพราะวันนี้มาสายเพราะไง
เจ็บจนร้อง
ใช่เจ็บจนร้องเธอก็จงร้องมันออกมา
เจ็บจนท้อได้ไหมพี่ถ้างั้น
อ๋อเอาแบบไม่สัมผัสเหรอ
เออว่ะไม่สัมผัสจะยาก
ได้เปล่า
เจ็บจนท้อมันแย่แต่ก็
เจ็บจนท้อ
ไม่ดี
ยากว่ะกลับบ้านดีกว่า
เห็นไหม
เอาโอเคผ่านไหม
ผ่าน แต่ตอนผมดูเทปอูโน่มาเขามีแบบไม่ชอบด้วยใช่ไหมพี่
มี
ชอบไหมเอาดีๆชอบไหม เอาจากโอเค แล้ว
ทำหน้าทำไมล่ะเอฟ
สีเขียว keyword คือคำว่าอุ่น
อุ่นอุ่น ร้อน เธอก็จงร้อนมันออกมา และอันนี้คือท่อนของเรา แค่นี้
โอ้โหเอฟเขียนเร็วว่ะเฮ้ยสมอง เฮ้ยสมองเพชร เฮ้ย
ได้แล้วเหรอ
เจม
ได้แล้วครับ
Damn bro
ไม่รู้หมดหรือเปล่า
มาลอง
ร้องก่อนลงร้องก่อน
ขออีกรอบ
เจ็บจนร้อน
เธอก็จงร้องมันออกมา ถ้ามีน้ำตา ฉันจะทำให้เธอ อุ่นใจ
เก่งนี่ว่ะเราเลิก stream กันเลยป่ะล่ะพี่
ใจเย็นใจเย็นกาย
ถือว่าผ่านไหมคะอันนี้ผ่าน
ผ่าน
เย้
มีเขียนอยู่แล้วไม่ต้องเขียนหรอก
อันนี้
กายพอดีเลย
สีม่วง
อันนี้ต้องชมพูไม่ใช่หรอ
ไม่มันเขียนว่าทุกเทปแล้ว
ได้คำว่าชิมค่ะ
Holy crap ฮาวะอุ่นใจด้วยการชิม
ชิม
ถ้าเธอมีน้ำตา
ฉันจะทำให้เธออุ่นใจ
แล้วต่อไปอันนี้เราแต่ง
แค่นี้
ชิมอะไรดีวะพี่
ฉันจะพาเธอชิมเบนซีอะไรก็ว่าไป
วันนั้นเจ็บมากไหมเขาชิมเธอพอใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดี
เอาเลย เอาไปเลย
เสร็จ
ลองดูลองดูก่อน
มากไหม รักที่เธอได้ชิมมันดี หรือเปล่า ได้ปะ
ได้
ชิมมันดีหรือเปล่าหรือว่าเอาวันนี้ดีกว่าไหมเจ็บมากไหมรักที่เธอได้ชิมมันดีหรือไม่
น่าจะลงกว่าพี่อันนี้พี่ challenge ผมใช่ไหมถือว่า challenge
ช่วย
โอเคโทษทีผมแยกเจตนาไม่ออก
คนต่อไปคือใครครับ
ไม่มึงก็มึงอ่ะ
สีฟ้า
เย้
แต่เอ๊ะไปโดนท่อนพีเหรอเนี่ย
พี่ส่งได้คำว่า ใส่ใจ
โอ้ยโกง
ง่ายเหรอ ง่ายไหม
ไม่เอา
โอเคจับเวลา1 นาทีค่ะ
พี่ช่วยไปส่งด้วย
ใส่ใจเราใส่ไข่ ถ้าเราไม่ใส่ไข่เราต้องใส่ใจ
นะครับช่องเกมต้องใส่นัวพี่นี่ โอ้เดี๋ยวพี่กินผักชีไหม อย่าบอกนะว่าเสร็จแล้ว
อุ้ย
โอ้ยโหดมากพี่สง
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยัง
เอ้า
อุ้ย
เจ็บมากไหม รักที่เธอได้ชิมมันดีหรือไม่
มองดูเธอแล้ว ฉันก็อยากจะใส่ใจ
แหมวันนี้ร้องเบานะ
ไม่ค่อย
ร้องไปคิดไปไอ้เหี้ยเปลี่ยนเป็นรุ่นนิดนึงนะมองดูเธอแล้วฉันก็อยากจะใส่ใจ ผ่านแล้วเนาะ
ผ่านไหม
ผ่านนี่โอ้โห
challenge เลย challenge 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 เลย challenge ตอนนี้
ผ่าน
ผ่าน
เอา
จับหนู
อันนี้เป็นพี่นะ
สีแดง
จับได้ตัวเอง
ได้คำว่าพริกค่ะ พริกพริก
มองดูเธอ แล้ว ฉันก็อยากจะใส่ใจ
ไม่ค่อยดีละ
เราไปเที่ยวเสม็ด
อุ้ย
หมดเวลา
หมดเวลา
รักที่ฉันมีเธอ อาจจะพลิกชีวิตเธอให้ดี
ขึ้นใหม่
อาจจะพลิกชีวิตให้ดีขึ้นใหม่
พลิกชีวิตจะทุก
challenge
เอฟมึง challenge ที่ไหน
ผมว่ามันผ่านไง
เอ้ย
ทะเลาะกันเองนะทีนี้
ให้ผ่านไหมคะ
พี่แต่ผ่านมา5ท่อนพี่ยังไม่ challenge เลยพี่ต้อง challenge แล้วนะครับพี่พูดเลยพี่ไม่ชอบท่อนนี้
ผมมันไม่ได้ติดตรงที่อาจจะพลิกชีวิตเธอให้ดีขึ้นใหม่ติดแค่
หัวใช่ไหม
ประโยค
เหมือนต้องปรับนิดนึงอ่ะ
โอ้ยอันนี้มันสบายแล้วนะ
โอเคอ่ะ
เป็นรักที่ฉันให้เธออาจจะพลิกชีวิตเธอดีขึ้นใหม่
โอเคนั่นแหละลุงร้องเลย
โอเค
ผ่านใช่ไหม
ผ่าน
เย้
เรายังมีการ์ดพิเศษให้สุ่มหยิบซึ่งจะมีคำสั่งต่างๆเพื่อเพิ่มความสนุกอีกด้วย
สี คือคำว่า จืดค่ะ
จืดชื่อจืดจาง
คุณต้องยืนขาเดียวระหว่างแต่งนะครับผม
ออกกำลังกายโชว์
โอเคอ่ะลองร้องดูก่อนมา
รักที่เธอ ให้เธอ
อาจจะพลิกชีวิตเธอดีขึ้นใหม่
ไม่รู้อ่ะพี่ประมาณเนี้ย ผมอยากประมาณว่าสิ่งที่ฉันอยากให้เธอหรืออะไรประมาณนี้ไอ้ช่วงนี้ผมยังนึกไม่ออกว่าประมาณไหน
แต่ว่ากายยังไม่ได้เคาะประโยคแรกใช่ปะ
ใช่ประโยคแรกเคาะไม่เสร็จ
แปลว่าแต่งไม่ทันสิ
นั่นก็คือใช่แต่งไม่ทัน
ใช่ไม่ได้ก่อนเนาะ
เอา
มันแค่เปลี่ยน
จริงๆเอางี้ดีกว่าผมจงใจแต่งนี้เพื่อให้พี่ challenge ผมคลิปจะได้มีการ challenge ไม่งั้นเรา flow จัด
เนี่ยมึงเก่งไปอีกชั้นหนึ่ง
มันหรือพูดสั้นคิดไม่ทัน
ก็ขอบคุณพี่ครับ
challenge หน่อย challenge หน่อยเพราะว่าเนื้อหามันใกล้ๆกันมันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเนื้อเพลงมันไม่เดินหน้า
มันไม่เดินหน้า
แก้ไม่ผ่านยกมือ 1 2
แต่กูรักมึงนะ
อ่ะ squat ให้น้องดูหน่อยนะโทษทำไงนะ
ได้ เดี๋ยวนะบทลงโทษคือ squat เหรอพี่พี่รีบเลยนะใครที่แต่งอะ ผมให้เวลาพี่5 วิ
เอาไป
สีเขียว
ซอง
มีนับเองด้วย
คุณต้องนั่งพนมมือระหว่างแต่ง
What the hell bro พี่เอาจมูกเขียนบ้าง
นับบอกมา
อาจจะพลิกชีวิตให้ดีขึ้นใหม่
อบอุ่นหัวใจและไม่ทำให้มันจืดจาง
อบอุ่นหัวใจเฉยๆเลยเหรอ
โอบกอดหัวใจก็ได้โอบกอดหัวใจ
อย่าเขวอย่าเขวเมื่อย
โอบกอดหัวใจ และจะทำให้มันไม่มีวันจืดหัวใจ ของฉันเอาไว้นาน
ไอ้เหี้ยตรงนี้ก่อน
เอาโอเคหมดเวลากายยืน
โอบกอดหัวใจ และทำให้รักเธอไม่มีวันจืดจาง
และทำให้
และจะรักเธอไม่มีวันจืดจางไหมเออดีไหมดีไหม
เปลี่ยนเมโลดี้นิดนึงไหมล่ะ
เราใส่สามชาได้ไหม
อันนี้ผมเอาลงได้ไหม
อยากแก้นิดเดียวตรงที่โอบกอดหัวใจเป็นจะโอบหัวใจไหมเหมือนแบบเราพยายามทำให้เขาอะ
เขาดีขึ้น
เออเนาะอุ้ยดูดีอุ้ยพี่ชายโรแมนติกจังเลยอ่ะ
เอาผ่านไหมครับ
เอาผ่านครับ กูออกกำลังกายเลยได้ไหม เสียดายเพลงอ่ะ
ไม่ห้ามเลย
พี่คะพอแล้วค่ะ
โอ้โห สิ่งที่มึงทำมาทั้งวันเนี้ย
วัตถุดิบรอง
วัตถุดิบรองคือคำว่าอร่อย
โอ้ลี
โอ้โหแม่งอยู่หัวฮุก
อยู่ดีก็ไม่อร่อย
อร่อยที่หัวฮุกด้วย ไม่งั้นเสียเพลงเลยนะ ไม่ได้ลุ้นไพ่9 ดอกจิก
คืออย่าง
ไอ้เบอร์ที่นั่งสายมือแตก
เราชอบอยู่เงียบ
ๆงั้นส่งเสียงหน่อยครับ
กูว่ากูโดน challenge ว่ะ
ได้แล้วเหรอฮะ
เออ
โอเคหมดแล้วค่ะ
มันควรจะเป็นมันพี่ ไอเชี่ยไม่ได้จริงด้วยลงแล้ว ถ้าโลกนี้มันทำเธอไปแต่โลกนี้มันกู challenge เลยกูไปเลยดีกว่า ลองดูแล้วคือเพลงไอจากที่คิดอะ beat มันช้าไปแล้วพอรัวแล้วไม่พอ
โอเค challenge ตัวเองครับบ๊ายบาย
พี่อย่าเพิ่งกลับก่อน อาจจะได้สีเหลืองต่อก็ได้
นี่
อะไรวะ เหลือ30 วิเหลือ เฮ้ยให้แกหน่อยเถอะ
สีเดียว หมดเวลาค่ะ
เปลี่ยนจากเหงาให้เป็นวันสดใส เปลี่ยนชี ชีวิตมันไม่อร่อยไม่เป็นไร เปลี่ยนจากเหงาให้เป็นวันสดใสหากชีวิตมันไม่อร่อยไม่เป็นไร
ผมว่าเนื้อเพลงได้นะแต่เปลี่ยนเมโลดี้ได้ป่ะ
เปลี่ยนจากเหงาให้เป็นวันสดใส หากชีวิตไม่อร่อยไม่เป็นไร
คนสุดท้ายก็คือ และการ์ดก็คือคุณไม่ต้องใช้ keyword แต่งตามสบาย
โอ้
เปลี่ยนจากเหงาให้เป็นวันสดใส
หากชีวิตไม่อร่อยไม่เป็นไร
วันนี้เพลงเสียงผมจังวะ ร้องไปแล้วเป็นเหนื่อยวะ
ก็น้าแม่งอยากมา
ไอ้เหี้ยกูจะกลับมาข้าวต้มเหรอกูทำทำไมมันยากวะถ้าความรักเหมือนอาหารฉันจะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวต้มกับพ่อเลย
สีเขียว
รีบลองไปคำว่า
พระเอก
นี่เริ่มแล้ว
Ready จับยัง เริ่ม
คอยอยู่ฉันยังคงรออยู่ อยู่ตรงนี้คอยเป็นพระเอกของหัวใจ
โอ้ยเก่งขนาดนี้วะ
ลอกเลยไหมเนี่ย
น่าจะนานกว่านี้อีกนิดเสียดายผมลืมแล้วพี่เอสควอตอยู่
รายการแต่งเพลงไม่ใช่ออกกำลังกาย
เปลี่ยนจากเหงาให้เป็นวันสดใส หากชีวิตไม่อร่อยไม่เป็นไร จะให้เธอมีความสุขจะไม่ใช่พระเอกก็ไม่เป็นไร ไม่ได้คิดว่าไปออกกำลังกาย
เปลี่ยนจากเหงาให้เป็นวันสดใส
หากชีวิตมันไม่อร่อยไม่เป็นไร ฉันจะยังคอยอยู่ฉันยังคงรออยู่ อยู่ตรงนี้คอยเป็นพระเอกของหัวใจ
ผ่านแล้วใช่ไหมดูแบบว่าแบดบอยมั่นๆนิดนึง
เป็นแบบซีรีส์เกาหลีไง
มีความย้อนแย้ง เหลืออีกสองคน
สีแดง คำว่า อุ๊ย
อุ๊ย อยากได้คำดีๆหรือ
พี่ก็นี่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คำคนแก่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปะล่ะพี่
อุ้ยตายแล้วฉันทำมันแก้วหก
เก่งเก่งแม่เก่ง
เราไปเวเก่งกันตอนไม่ถึง turn ไง
พอถึงก็นั่งอึ้ง
สปานเลย
3 2 1
เขียนนิยาย
หมดเวลา
อุ้ยคำเดียว
ให้เธอและฉันมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่ารักใครก็ไม่มีวันแทรกกลางโอ้ย ผมชอบอ่ะน้าผมเชื่อเลยเข้าข้างคนอื่นน่ะแต่ว่าน้าเขาไปอุ้ยตอนที่อีกคนเขาร้องพอดีเป็นแบบว่าคอรัส
รอรับเขา
ทุกคนคิดว่าไงคะ
ผมผ่าน
ผ่านครับ
ผ่านสาม
ผ่าน
ไม่ได้ติดตรงอุ้ยแล้วก็ไม่ได้ติดตรงหัวนะติดตรงว่าไม่ว่ารักใครก็ไม่มีวันแทรกกลางเนี่ยคือใครที่พูดถึงคือใคร
อ๋อไม่ว่ารักไม่ว่า
มันสามารถ
งั้นลองแก้เป็นอย่างนี้ปะล่ะอันนี้ความหมายอาจจะง่ายกว่า ให้เธอและฉันมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่มีวันแทรกกลาง
ไม่ว่าคนไหนก็ได้
ไม่ว่า
ไม่ว่าคนไหน นี่เหี้ย
ดีกว่าไม่แต่ว่าไอ้นี่คนไหนใครคนแย่กายใช่
ใช่ มึงเงียบทำไม
ก็ไม่มีอะไร
หรือว่าแบบใครเป็นคนแก้ไปตะคอสผมเตรียมลุกแล้วเมื่อกี้เฮียโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
งั้นผ่านก็เหลือคำสุดท้ายแล้ว
เย้
ได้แล้ว
ห้ามโกงนะ
ไม่ได้โกงอ่ะสาบานเลย
สีอะไรที่ได้
นี่สีนี้ไง
ได้แต่งแล้ว
มีคำบังคับไหมครับ
คำว่าแตก
เฮ้ยนี่กูนี่เห็นไหมกูคิดไว้แล้ว
แทรกกลางแล้วแตก
โอ้โหเหี้ยเป็นไง
สุดยอดพี่
ไม่รู้แม่งโคตรนี่กูช่วยมึงนะเนี่ย
ช่วยเฮียอะไร
อันนี้คือท่อนสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่
ใช่มึงอย่างเงียบสิเนี่ยมึงมาเก่งอีกแล้วใช่ไอ้เหี้ย
ท่อนเขาเราเก่ง
หัวใจมันแหละอุ๊ยหัวใจจะแตก รักและเลิกกันในเพลงเดียวเลยจี้สุดตื่นมา
เวลาอีก15
โอ้ยเครียดเครียด
อุ้ย
แต่งเองขำเองด้วย
เขาเขียนเองเขาขำเองว่ะ
หมดเวลาค่ะ
สปอร์ตหรือเปล่า
มีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าคนไหนก็ไม่มีวันแทรกกลาง
หัวใจเธอที่แตกที่เขาทำให้เธอเจ็บเก็บเอาไว้รักษาอุ่นทั้งหัวใจ ให้เหมือนข้าวต้มเลย
สมแล้วที่พี่กินหมูไปหลายชิ้น
สมกับที่ผ่านเพลงโฆษณามาเยอะ
เอาจริงท่อนเมื่อกี้ผมนึกถึงคลิปอูโน่จริงๆนะจบแบบเดียวกันเลย ที่เดียวกันเลย
ผ่านแล้ว
เดี๋ยวเราไปร้องเต็มเพลงกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปร้องเต็มเพลงเดี๋ยวฝากงานให้ชาวน้าหนวดเรารู้หน่อยว่าสองคนนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดตามได้ที่ YouTube Brownie นะครับ BROWNI 3Z นะครับ IG เหมือนกันหมดเลยครับ
stream ทุกวันไหม
ทุกวันครับ3โมงถึงเที่ยงคืนครับ
แล้ววันนี้มึงทำไงอ่ะ
หยุดครับ
อ้าวแล้วบอกทุกวันโอ้ไม่ตรงปก
ไม่เป็นไรวันไหนหยุดเดี๋ยวบอกวัน
วันนี้บอกมึงแล้วว่า
ไม่ได้บอกครับเดี๋ยวเลยเที่ยงคืนค่อยบอก
เฮ้ยมึงเต็มที่แล้ว
โอเคครับ ก็ช่อง Zynaster นะครับสะกดยากนิดนึงตัว Z 2 ตัวเลย ZYI เนี่ย ZTER ครับทุกช่องทางเหมือนกัน ผมก็ stream เกือบทุกวันแต่วันนี้ผมบอกแชทแล้วว่าผมจะไม่ stream เพราะผมมาถ่ายงานครับ
นี่
บัฟกันด้วย
แกขอบัฟนิดนึง แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องของพวกเรานะครับ ก็คือช่องใส่นัวหอหีบกะลัน ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับวาไรตี้แล้วก็เป็นพวกเกมโชว์ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วย
สำหรับใครที่ติดตามพี่ๆเขา stream อยู่แล้วก็สามารถไปดูที่ใส่นัวต่อกันได้ เดี๋ยวขอไปใส่นัวด้วยนะ
ได้
อ้าว
โอ้ยเป็นเกียรติมากเลย
กัดฟันทำไมไกล
เปล่าพร้อมจะแก้แค้นไม่รู้อ่ะ
เอาโอเคเดี๋ยวเราร้องเต็มเพลงกันดูแล้วครับ
ลองดูเลยนะครับ
เอ๊ะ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 
เจ็บจนร้อง เธอก็จงร้องมันออกมา ถ้าเธอมีน้ำตา ฉันจะทำให้เธออุ่นใจ เจ็บมากไหม รักที่เธอได้ชิมมันดีหรือไม่ มองดูเธอ แล้วฉันก็อยากจะใส่ใจ รักที่ฉันให้เธอ อาจจะพลิกชีวิตเธอดีขึ้นใหม่ เธอโอบหัวใจ และจะรักเธอไม่มีวันจืดจาง เปลี่ยนจากเหงาให้เป็นวันสดใส หากชีวิตมันไม่อร่อยไม่เป็นไร ฉันจะยังคอยอยู่ฉันยังคงรออยู่อยู่ตรงนี้คอยเป็นพระเอกของหัวใจ ให้เธอและฉันมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าคนไหนก็ไม่มีวันแสนไกล หัวใจเธอที่แตกที่เขาทำให้เธอเจ็บและเก็บเอาไว้รักษาให้อุ่นทั้งหัวใจ ให้เหมือนข้าวต้มเลย
หมดชามหมด
วัตถุดิบหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างหมดแล้วนะคะและไม่มีใครอยู่ที่ร้านแล้วขออนุญาตปิดร้านค่ะ
โอเคได้เพลงแล้วฝากไปเปิดที่ใส่นัวด้วยนะ
ได้
ได้ครับ
อันนี้ลิขสิทธิ์เป็นของใครพี่
ของพวกเราทุกคน
ไปแล้วเราไปจดเลยแล้วเราสไตล์ช่อง
มีปัญหา
หาคน หยอกหยอก
อ่า